นะครับสำหรับวันนี้นะครับจะพูดถึงเครื่องมือที่ใช้ในการวัดอุณหภูมินะครับสำหรับเครื่องมือที่ใช้ในการวัดอุณหภูมิในที่นี้คือเราจะใช้เทอร์โมมิเตอร์นะครับในการวัดอุณหภูมินะครับใช้เทอร์โมมิเตอร์นะครับสำหรับค่าที่อ่านได้จากเทอร์โมมิเตอร์นะครับจะมีความละเอียดของของเครื่องมือนะครับค่าที่อ่านได้จะมีทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนะครับในที่นี้จะขอยกตัวอย่างก็คือยี่สิบ องศาเซลเซียสนะครับ หากนักเรียนต้องการเปลี่ยนอุณหภูมินะครับหากนักเรียนต้องการ ต้องการเปลี่ยนอุณหภูมินะครับจากหน่วยที่เป็นองศาเซลเซียสนะครับ เปลี่ยนให้อยู่ในรูปของหน่วยอื่นๆนะครับเปลี่ยนให้อยู่ในรูปของหน่วยอื่นๆก็มีสูตรนะครับที่ใช้ในการเปลี่ยนดังนี้นะครับ C ส่วนห้านะครับ C ส่วนห้า เท่ากับ F ลบสามสิบสองส่วนเก้านะครับ เท่ากับ K ลบสองร้อยเจ็ดสิบสามส่วนห้านะครับแล้วก็เท่ากับ R ส่วน C นะครับ อันนี้คือสูตรที่ ที่ใช้ในการเปลี่ยนหน่วยอุณหภูมินะครับทีนี้เรามาดูนะครับว่าหน่วยอุณหภูมิเนี่ย มีมีหน่วยอะไรบ้างนะครับที่จะขอพูดถึงในวันนี้นะครับ มาดูหน่วยแรกเลยนะครับ C เท่ากับอุณหภูมิในหน่วยองศาเซลเซียสนะครับ F นะครับเท่ากับอุณหภูมิในหน่วยองศาฟาเรนไฮต์นะครับ K เท่ากับอุณหภูมิในหน่วยเคลวินนะครับ R เท่ากับอุณหภูมิในหน่วยองศาโรเมอร์นะครับ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างนะครับเรามาดูตัวอย่าง สำหรับตัวอย่างนะครับตัวอย่างที่ที่ยกมาในวันนี้นะครับก็คือ ค่าที่อ่านได้นะครับค่าที่อ่านได้สมมุติว่า ยี่สิบจุดศูนย์ องศาเซลเซียสนะครับ ตัวอย่างก็คือ ยี่สิบจุดศูนย์ องศาเซลเซียสเป็นกี่เคลวินนะครับ ยี่สิบจุดศูนย์ องศาเซลเซียสนี่เป็นกี่กี่เคลวินนะครับทีนี้เราก็มา พิจารณานะครับเราก็มาพิจารณาว่า เราจะเปลี่ยนจากหน่วยไหนไปเป็นหน่วยไหนนะครับ ในที่นี้จากโจทย์นะครับเรารู้ว่าอ๋อเรารู้ว่า ยี่สิบ องศาเซลเซียสนะครับนี่นี่คือค่าที่เรารู้นะครับจากโจทย์ แล้วทีนี้เราจะเราจะเปลี่ยนไปเป็นหน่วยไหนนะครับเราก็จะเปลี่ยนไปเป็นหน่วยที่เป็นเคลวินนะครับแล้วก็มาพิจารณาสูตรนะครับสูตรที่เกี่ยวข้องกับ องศาเซลเซียสนะครับก็คือสูตรนี้นะครับ แล้วก็สูตรที่เกี่ยวกับเคลวินนะครับก็คือสูตรนี้นะครับเราก็ยกลงมาเท่ากันเลยนะครับก็จะได้เป็น ขอยกลงมาเลยนะครับ ก็จะได้เป็น C ส่วน ห้า เท่ากับนะครับ K ลบสองร้อยเจ็ดสิบสาม ส่วน ห้า นะครับ ห้า ตัด ห้า นะครับ ดังนั้นสูตรก็จะเป็น C เท่ากับ K ลบสองร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับ แทนค่า C นะครับ C ก็คืออุณหภูมิในหน่วยองศาเซลเซียสนะแทนแทนค่าค่าที่ได้ก็คือ ถ้าที่นำไปแทนก็คือ ยี่สิบ นะครับนำลงไปแทนเลย ตรงนี้ก็จะกลายเป็น ตรงนี้ก็จะกลายเป็น ยี่สิบ นะครับ เท่ากับ K ลบสองร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับ ทีนี้เราจะหาว่า K เท่ากับเท่าไหร่นะครับ เราจะหาว่า K เท่ากับเท่าไหร่ K เท่ากับ ยี่สิบ บวกนะครับ จากลบย้ายข้ามเครื่องหมายเท่ากับจะกลายเป็นบวกนะครับ ก็จะกลายเป็นบวก สองร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับ ดังนั้นนะครับ ดังนั้น ดังนั้น ยี่สิบ องศาเซลเซียสนะครับ ดังนั้น ยี่สิบ องศาเซลเซียสจะเท่ากับกี่เคลวินเอ่ย จะเท่ากับ สองร้อยเก้าสิบสาม นะครับ สองร้อยเก้าสิบสาม หน่วยเป็น เคลวินนะครับ สำหรับเครื่องมือวัดอุณหภูมินะครับ แล้วก็การเปลี่ยนหน่วยอุณหภูมิก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ